ครับสวัสดีครับตอนเช้า มื้อนี้สิมารีวิว บ้านพักริมดอย นะครับ อยู่อำเภอบุงคล้าจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็น บ้านพักเป็นโฮมสเตย์หรือเป็น โรงแรมนี่แหละนะครับติดกับแม่น้ำโขง ติดฝั่งประเทศลาวนะครับ บริเวณ ตรงข้ามกับเมืองปากกระดิ่งแม่น้ำปากกระดิ่ง นะครับ เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับ ประมาณ6 โมงเช้า บ้านพักเขาก็น่าอยู่ ครั้งหนึ่งที่บึงกาฬและแอดบ้านพักริมดอย ครับที่พักก็สิลึกเข้าไปนะครับลึกเข้าไปทั้งใน ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับฝั่งนั้นเป็นสวนยางนะครับ ฝั่งนี้ก็มีถนนมีประตูออกไปริมโขง นะครับทุกบ้านทุกหลังนะครับมีประตูมีทางออกไปริมโขง นี่นะครับเดี๋ยวผมพายางไปริมโขง กาแฟเด้อกาแฟเด้อ เพิ่นเอิ้นบอกอยู่ลืมถาม พาอยู่นี่แหละปลาขึ้นไปเลยว่าซั่นห้วยปลาละตัวดิวะ <laughs> รุ่นนี้เจียนหยัง <laughs> นะครับเบิ่งบรรยากาศน้ำโขงตอนเช้า งามขนาดเลย เบิ่งตะเวนขึ้น ตะเวนขึ้นริมโขง เบิ่งริมโขงครับพี่น้อง นี่ทางทิศตะวันออก แม่น้ำโขงประเทศลาว ภูเขาเป็นของฝั่งลาวหมดของไทยบ่มีภูเขานะครับ อยู่นั่นคือสิแม่นแม่น้ำปากกระดิ่ง เป็นที่ไหลบรรจบระหว่างมันเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงนะครับไหลลงมา ปากกระดิ่งประเทศลาวนะครับซึ่งมีบางคนก็เฮ็ดไทย YouTube ลงมาหลายอยู่กับปากกระดิ่ง เป็นเมืองที่สวยงามนะครับ อันนี้อยู่อำเภอบุงคลา ตอนแลงๆค่ำๆเขาก็สิออกมีไฟออกมาติดอยู่ริมฟุตบาท มากินกันนะครับฉลอง สังสรรค์นะครับวันหยุด นะครับน้ำโขงยังไหลเอื่อยๆอยู่ครับน้ำลดแล้ว เช้ามาอากาศเย็นครับอากาศเย็นดี บ่หนาวเท่าไหร่นะครับ อากาศสดชื่นอากาศดีครับอากาศบริสุทธิ์มาก ใครมีโอกาสก็ลองแวะมา เที่ยวชมเมือง นี่บรรยากาศริมโขง ฝั่งโขง ฝั่งที่เป็นดินดอนที่เป็นไอ้นี่เนาะครับเนาะมันสิเป็นของ <laughs> พี่น้องชาวบ้านก็ลงไปปลูกผักปลูกแตงนะครับ บรรยากาศตอนเช้า ถามเจ้าของร้านแล้วนะครับ บริเวณฟุตบาทหรือถนนคอนกรีตนี่เขาเฮ็ดประมาณ400เมตร นี่แหละแถวนี้แหละ400คนออกกำลังกายแล่นไปแล่นมา ได้นะครับ แล้วก็มีพระมาบิณฑบาตตอนเช้า6 โมง 7 โมงนะครับไปกับ นะครับไปสิมาใส่บงใส่บาตรก็ได้ ครับ ตอนนี้มันเข้าฤดูหนาวเนาะต้นไม้ก็เริ่มแห้งเริ่มตายเป็นดอกเป็นหน่วยนะครับก็เหี่ยวแห้งไป ร่วงโรยไป นะครับแต่ว่ายังคงความเขียวอยู่ฝั่งลาวอยู่ ฝั่งลาวยังคงความเขียวขจีให้เบิ่งอยู่ ครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้า นะครับ เก็บบรรยากาศตอนเช้า6 โมง เกือบ6 โมงแล้วครับเกือบตะเว็นสิขึ้นละนะครับ เก็บบรรยากาศส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวไป จิบกาแฟ ร้อนๆตอนเช้าจักหน่อยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับ สวัสดีครับ